อยู่เมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆพูดไทยไม่ค่อยชัดแล้ว
แล้วพูดอังกฤษอะ
ไม่ได้เลย
แต่ไปอยู่เมืองนอกมา
อยู่เมืองนอกมา
เอ๊ะ มันคับคล้ายคับคานะ
เออ
ลูกสาวลุงเนี่ย
ลูกสาว
นี่คนเล็กใช่ไหม
ผมมีคนเดียว
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แค่รู้จัก สนิทกันเลย ก็เรียนที่เดียวกันไม่รู้เหรอเนี่ย
ที่ไหนอะ
ก่อนที่ไปเมืองนอกอ่ะ
เหรอ
ก็เรียนที่พระราม7ด้วยกันจำได้ไหม
พระราม8ไม่ใช่เหรอพ่อ
เออพระราม8แล้วไปต่อพระราม9
แต่ติดกันแล้วก็เออ ติดใช่ปะเนี่ย
ใช่ใครอะ
ใช่ใคร
จำได้ไหมก็ตอนที่เรียนเราก็นั่งโต๊ะข้างๆกัน จำอาจารย์ฉัตรชัยได้ปะ
จำได้แต่อาจารย์สมปองอ่ะ
เฮ้ยนี่จำอาจารย์สมปองได้เหรอใครวะ
ที่สอนพละไง
อ๋ออาจารย์อ๋อ
ที่สอนพละ
ที่คู่อาจารย์ปางทอง เฮ้ยจำเพื่อนเราได้ไหมไอ้ฝาแฝดอะฮะ ไอ้ที่ อาบน้ำไปรอบ